สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Ace ช่องที่นำเสนอทุกเรื่องราวเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รีวิวรถเด็ดๆทดสอบสมรรถนะพร้อมทั้งอัปเดตราคาล่าสุดให้คุณไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์ ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์รถกระบะหรืออยากรู้ว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณที่สุด กดติดตามไว้เลยครับแล้วเราจะพาคุณไปเจาะลึกทุกคันที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับ Toyota Hilux Champ รุ่นปี 2025 ในสไตล์ mini off-road หรือรถกระบะแต่งยกสูงขนาดเล็กที่กำลังได้รับความนิยมในหมู่คนรักการผจญภัย และชื่นชอบการตกแต่งรถให้ดูเท่ มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ซึ่งเจ้ารุ่นนี้ถือเป็นการต่อยอดจากความคลาสสิกของ Hilux Champ ที่โด่งดังมาอย่างยาวนาน โดยในปี 2025 นี้ Toyota ได้กลับมาปลุกกระแสรถกระบะทรงดั้งเดิมอีกครั้ง พร้อมปรับให้เข้ากับยุคใหม่ใส่เทคโนโลยีทันสมัยและที่สำคัญสามารถนำไปแต่งแนวออฟโรดได้อย่างลงตัว Toyota Hilux Champ ปี 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงความดิบแบบย้อนยุคไว้ได้อย่างลงตัว ไฟหน้าทรงเหลี่ยมโคมฮาโลเจนกระจังหน้าทรงเหลี่ยมสีดำล้อเหล็กขนาด 14 นิ้วจากโรงงานทำให้หลายคนย้อนนึกถึงยุคของ Hilux ในยุค 90 แต่จุดเด่นคือโครงสร้างของรถยังแข็งแกร่งเช่นเดิม และเหมาะมากสำหรับการนำไปดัดแปลงเป็นสไตล์ mini off-road ในด้านเครื่องยนต์ Hilux Champ 2025 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล โดยรุ่นเบนซินจะใช้เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร รหัส 1 TRFE กำลังสูงสุด 137 แรงม้า แรงบิด 183 นิวตันเมตร ส่วนรุ่นดีเซลจะใช้เครื่องยนต์ 2.4 ลิตร รหัส 2 GDF TV Turbo Intercooler ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 400 นิวตันเมตร ในรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีด ซึ่งเหมาะกับสายลุยที่ต้องการพลังขับเคลื่อนมากขึ้น แม้ว่า Hilux Champ จะไม่ได้ถูกผลิตมาเป็นรถออฟโรดตั้งแต่โรงงาน แต่ด้วยพื้นฐานตัวถังแบบ ladder frame และช่วงล่างแบบแหนบซ้อนทำให้สามารถนำไปติดตั้งช่วงล่างยกสูง เปลี่ยนล้อแม็กใส่ยาง all terrain หรือ mud terrain รวมถึงใส่กันชนเหล็กไฟสปอตไลท์และของแต่งออฟโรดอื่นๆ ได้ไม่ยากเลย หลายสำนักแต่งรถในไทยเริ่มมีการนำ Hilux Champ มา modify ให้เป็น mini off-road กันอย่างคึกคักโดยนิยมทำสี two-tone ดำเทาหรือใช้โทนสีทหารเพิ่มความดิบดุดัน พร้อมทั้งติดตั้ง snorkel ล้อขนาด 15-16 นิ้วยางขนาดใหญ่ขึ้นจากเดิมทำให้รถดูแข็งแกร่งพร้อมลุยทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะทางฝุ่นทางป่าหรือทางโคลน สิ่งที่น่าสนใจคือแม้ตัวรถจะดูเรียบง่ายไม่มีระบบความปลอดภัยล้ำสมัยมากมายเหมือนรถกระบะรุ่นท็อป แต่ก็ยังใส่ระบบเบรก ABS และถุงลมนิรภัยคู่หน้าเป็นมาตรฐานมาให้ พร้อมทั้งมีระบบเครื่องเสียงพื้นฐานที่เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน หรือจะนำไปอัปเกรดภายหลังก็ทำได้ง่าย ด้านภายในห้องโดยสารมาในแนวมินิมอลเบาะผ้าสีเทาเข้มพวงมาลัยยูรีเทนแบบ 3 ก้านมีช่องจ่ายไฟสำรองและช่องเก็บของใช้งานง่ายเรียกได้ว่าเน้นความทนทานและใช้งานได้จริงเป็นหลัก เหมาะมากสำหรับผู้ที่ชอบรถแบบบ้านๆแต่อยากนำไปแต่งเองตามสไตล์ที่ชอบ ในเรื่องของราคา Toyota Hilux Champ ปี 2025 ถือว่ามาในราคาที่จับต้องได้ง่ายมาก โดยรุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 459,000 บาทสำหรับรุ่นเบนซิน 2 ประตูส่วนรุ่นดีเซลราคาจะอยู่ที่ประมาณ 499,000 บาทไปจนถึง 567,000 บาทในรุ่นตอนครึ่งพร้อมเกียร์ธรรมดา ราคานี้เองทำให้หลายคนเลือกซื้อ Hilux Champ เพื่อนำไปเป็นรถคันแรก หรือรถสำหรับใช้ในงานเกษตรงานส่งของหรือแม้แต่นำไปเป็นฐานในการแต่งออฟโรดสำหรับขับเล่นในวันหยุด ด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่ารถกระบะรุ่นหลักอย่างเรโวหรือรถสายออฟโรดตัวจริงทำให้การปรับแต่งไม่สิ้นเปลืองเกินไป และยังได้รถที่ดูเท่ไม่แพ้รุ่นพี่อีกด้วย นอกจากนี้ Toyota ยังเน้นให้ Hilux Champ เป็นรถที่ซ่อมง่าย ค่าอะไหล่ถูกและมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ ไม่ว่าจะอยู่ภาคเหนืออีสานกลางใต้ก็สามารถเข้าไปเช็คระยะหรือซ่อมบำรุงได้สะดวก โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างจังหวัดจะนิยมมาก เพราะเป็นรถที่ใช้งานได้จริงและดูแลรักษาง่ายมาก สิ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าจับตามองคือความยืดหยุ่นในการใช้งาน ไม่ว่าจะใช้ขนของในเมืองแต่งลุยขึ้นเขาหรือเอาไปขับชิลๆก็ทำได้หมดและเพราะตัวรถมีน้ำหนักเบา จึงทำให้ประหยัดน้ำมันพอสมควรโดยเฉลี่ยในรุ่นดีเซลจะอยู่ที่ประมาณ 14-16 กิโลเมตรต่อลิตรแล้วแต่รูปแบบการขับขี่ ในด้านความคุ้มค่าหลายคนมองว่า Hilux Champ ปี 2025 ถือว่าให้ความคุ้มเกินราคามากเพราะได้เครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้ โครงสร้างที่แข็งแกร่งระบบพื้นฐานครบ พร้อมเป็นผืนผ้าใบเปล่าให้คุณได้ตกแต่งตามใจ แถมยังประหยัดน้ำมันดูแลรักษาง่ายเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และคนที่ชื่นชอบการแต่งรถ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะขนาดเล็ก ราคาไม่แรงทนทานใช้งานง่าย และสามารถนำไปดัดแปลงเป็นมินิออฟโรดได้อย่างเท่ Toyota Hilux Champ ปี 2025 คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าคุณชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Ace ของเราด้วยนะครับ เพราะเราจะมีรีวิวรถใหม่ๆอัปเดตเทรนด์ล่าสุดของวงการรถยนต์มาให้คุณชมกันทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ